ขอบคุณที่ให้ความสนับสนุนดาวนะคะ โอเค
พี่พลอย พี่พลอยเป็นม่วงเลย พี่พลอย แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
จ๋า หนูเห็นอะไรลูก
หนูเห็นไม่เจอ
เหรอ
พี่พลอย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใครจะไปยโสธรกันนะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ที่ยโสธรกับน้องเพชรน้องพลอยนะคะ จะไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะพรุ่งนี้ รอชมกันนะคะ ใครที่อยากเจอน้องเพชรน้องพลอยนะคะ ตัวเป็นๆ นะคะ <laughs> ตัวเป็นๆ สดๆ นะคะ หุ่นเป็นหมาแล้ว <laughs> พลอยเป็นหมาแล้ว <laughs> อุ้ย เอาหมอนยายขึ้น เอาหมอนยายขึ้น ยายเอาหมอน เอาปลอกมันไปซักนะ มันจะแห้งแล้วนะ ยายจะใส่แล้วเนี่ย เอาขึ้นเร็วๆ โน น้องเพชร น้องเพชรเอาขึ้นไป โอเค อะไรนะลูก เห็นพี่พลอยไหม กำลังลมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลมวีวีเลยมื้อนี้ ถ้าลมมึงสิมื้อแลงก็หนาวแล้วบัดนี้ เตรียมโตเลย สิไปพุ่นเลย ปิดผักเกษตรให้แน่นั่น ปิดแล้วสิเอาไปปอกพุ่น
เอามากินน้ำแน่ ก็กินอ่างเปิ้น
เด้
เออ ไอ้เสียอยู่กิน
พี่พลอยแอบซ่อน พี่พลอยแอบซ่อน
แอบซ่อน
ซ่อนแอบแต่ว่า
พี่พลอยเป็นหุ้ง
พี่พลอยเป็นหุ้ง
พี่พลอยเป็น
ขอบคุณค่ะ โอ้ มอบดอกไม้ <laughs> ขอมอบดอกไม้ในสวน
ให้เป็นหมา
พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปร้อยเอ็ด แต่พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 20 โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้ช่วย
ค่ะ
รักอยู่
หมา โอ้ หมา เออ น่ารัก
โอ้ บีบี
<laughs> มาแล้ว อะไรนะลูก ฮะ เป็นอะไรคะ โอ้ย อยากกินมัมมัมอีก โอ้ย มัมมัมไปป้อนกัน เออ <laughs> กำลังหนาวค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ป่าตากยังไว้ก็ลมพัดผ้าห่มแซวสะอยู่พุ่น เออ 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 อุ้มกัน โอ้ย <laughs> ไหวบ่ <laughs> อุ้มกันบ่ไหวดอกมุเจ้า วางไว้ตัวแล้ว กระบี่ดูทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเพ็งพร แม่นล่องขอมอบดอกไม้ให้ <laughs> ป้าหนิง คุณสิริพร น่ารักจังเลยพีพี ขอบคุณค่ะ กำลังเล่นกันเนี่ย จ๋า
พี่พลอยร้องไห้
ใครจะไปหาตาผลกับยาย
พลอยร้องไห้ เออ ขนมไปแล้วกินน้ำแน่นี่
ใครจะไปตากข้าวกับยาย แล้วเจอกันนะคะ กลับมาเจอกันนะ
ทำอะไรกินคุณยาย คุณยายอั่นเบิ้งคุณได้ผักเกษตร สิเอาปลาไปต้มให้ลูกกิน ปลาคอ แม่นางอั่นหาปลาคอไว้ให้ อันสิไปต้ม ทั้งสิไปเฮ็ดไก่ใต้น้ำ
จกให้ไปแม่ยายแตนไปอุ่นใหม่
เฮ็ดเผ็ดๆ กินใส่หอม หัวหอมหลายๆ แซ่บๆ
มันเย็น
ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม
เอามือออก ไม่ต้องช่วยยายหรอก ยายทำคนเดียว
ปทุมหนาวแล้ว โอ้ ประเทศจังหวัดไหนหนาวมั่งบอกด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อนั้นไป